อ่า วาร์ปเหรอปุ๊บ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เราอยู่กันใน Marvel Super War ได้นะครับ ทีนี้ Ant-Man ที่ผมเลือกจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันหลุดมาแล้วอีกฝั่งเขาไม่ได้เลือกนะครับ หลุดมาถึงฝั่งเราผมยังเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเราจะมาหัดเล่นกันในเกมนี้เลยนะครับ เอาเอานี่เป็นแท้งไปแล้วกันนะครับปุ๊บ มาลองดูกันแล้วคิดว่าน่าจะเล่น full tank นะครับสำหรับ Ant-Man ผมขอศึกษา skill ก่อนเลย <coughs> ทุกๆสิบวิจะโจมตีไปลำแสงควอนตัมใช่ไหมทะลุผ่านศัตรูทำ damage พร้อมย่อส่วน อ๋อ คือเป็น passive ทำให้ศัตรูตัวเล็กลงนะครับ และจะสร้าง damage แก่เป้าหมายที่ถูกย่อส่วนแรงขึ้น โอเคทำเขาตัวเล็กแล้วเราจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ พุ่งไปข้างหน้า ทำ damage ใส่ โอเค เดี๋ยวต้องไปดู skill ให้เขาครบก่อนนะ มามา เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ มาเล่นไม่ยากหรอก offlane อ่ะใช่ไหมหรือเปล่าวะ <laughs> เจอกัปตันอเมริกานะครับ <coughs> ก็มันหาโอกาสเล่นค่อนข้างยากนะครับ ยิ่งใน rank ด้วยเนี่ย แต่ทีเนี้ยพอมันหลุดมาก็เลยเอาเลยแล้วกันนะ ตอนแรกผมว่าเดี๋ยวผมไปหัดในธรรมดานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เห็นมีบางคนขอมาด้วยนะครับ ไม่ยากอยู่แล้ว Ant-Man เราเคยเห็นคนอื่นก็เล่นเยอะแยะ อ่า พิเศษ ตีบินคืออะไรวะ ต้องอัพขยายร่างอ่ะ อันนี้ย่อส่วนพร้อมเรียกมดบินไปหานะอ่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ตอนแถบ เอช พี อ๋อ นี่คือ skill ที่ทำให้เราไม่ตกเป็นเป้านะครับ อ่าไหนดูซิ
Attention.
ปั๊บปั๊บปั๊บเพิ่ม speed ในเวลาโดยการโจมตีทั่วไปจะลด cooldown skill ลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเท่านี้งั้นอัพ skill นี้นะครับนี่น่าจะเป็น skill ขยายร่างถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตีบิน อ๋อเมื่อกี้มัน passive เราใช้ไปแล้วสิบวิติดทีนึง get get กัปตันแอบพุ่มอยู่นะครับผมเห็นอยู่แวบๆเดี๋ยวเรารีบสองก่อนเราจะได้ได้เปรียบเขาหน่อยนึง อ่าไม่ได้เปรียบแล้วกูงี้ อ่าได้กลับก่อนไม่เอาดีกัปตันใจเย็น อ่า อึ๊บแล้วผมเปลี่ยนไฟล์ skill แป๊บตัวนี้มีห้า skill นะครับปั๊บ ไอที่อัพมาใช้ไงไม่รู้เนี่ยขออ่านหน่อยดิ อ๋อถ้าขยายร่างใช่ป่ะงี้เข้าใจไม่ยาก พุ่งเข้าไปดิ แล้วก็ตั้ม โบอุ้ย โบอุ้ยกัปตันเอาไหมล่ะกัปตันอีกทีไหมเราอะ อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วปุ๊บ อ่ะคือถ้ากด skill ซ้ำก็จะเป็นการกลับร่างนั่นเองนะครับได้อยู่ได้อยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองใหม่ทีนี้ผมไม่รู้ว่าตอนที่เราร่างใหญ่อะ อะไรวะกัปตัน เอาตายเลยนะ ไม่ดีนะเราอยู่ลึกมากเลยครับผมว่าไม่ค่อยดีผมควรถอยนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ่า ก็จะทำอะไรเขาไม่ได้แล้วครับรอแล้วกันนะขอดู ulti แป๊บนึง ควบคุมมดบินก็โจมตีศัตรูอ๋อที่มีมดเยอะๆนะครับโจมตีแต่ละครั้งสร้าง damage เล็กน้อยนะครับแต่ว่ามีเยอะเนาะลด speed ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ลด speed ซ้อนทับสูงสุดสามสิบชั้นนะ และเมื่อสิ้นสุดจะฟื้นฟูเลือดขึ้นมาเท่ากับที่มดบินเราโจมตีไป get ยิ่งศัตรูเยอะยิ่งมดเราตีได้เยอะเนี่ยก็จะยิ่งแรง โอเค ปุ๊บ ทางนี้ตีได้ไหม
First K O.
ผมไม่แน่ใจว่าตอนตัว เล็กมันตีได้หรือเปล่าผมอยากรู้
Double K O.
เดี๋ยวเราหัดเล่นไปเรื่อยๆ นะครับ จูนให้ดูอะไรภายในรอบนี้เลย ไม่ยากหรอกเล่น Ant-Man ปิ้ว ปิ้วยิงได้นะอ่า แต่ว่าเราทำอะไรมันไม่ได้อ่ะมันเป็นกัปตัน อืมนิดหน่อยก็เอา พอละ เดี๋ยวเรารอไปแจมเลนเพื่อนนะครับไม่แพ้เลนอยู่แล้วเนาะ
Retreat.
Ant-Man นะครับตัวค่อนข้างโกงนะครับเดี๋ยวรอหกด้วยก็ได้ แต่พอเลเวลหกน่าจะซ่าได้มากกว่านี้ เราสามารถกระโดดใส่ได้ด้วยนะแบบนี้ อ๋อ ปัง มันห้าวว่ะของคนมันห้าวว่ะเฮ้ยกัปตันยังไงเอาไม่เอา
Enemy hero missing.
ได้เถอะได้เถอะ ยิงไม่โดนจ้า
Enemy hero missing.
โอเคก็คือ skill ที่ใช้เคลื่อนที่อ่ะคือ skill แรกนะครับเราสามารถแปลงเป็นมดแล้วก็ใช้ skill แรกเข้าใส่ได้แบบนี้
Should I get big or small?
แล้วก็ ปุ๊บ นี่มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะปุ๊บทีหลายที ปุ๊บ ปั๊บ แต่เราเข้าไปทำอะไรเขาในบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่กัปตันอเมริกา ก็ไม่มีอะไร ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนมันทำอะไรไม่ได้อะ
Have I introduced you to my million little friends?
สตาร์ลอร์ดทำอะไรอะ โดนยกล้อนะสตาร์ลอร์ดทำงี้นี่ผมโดนนะเนี่ย เคลียร์ creep ครับจะเอาป้อมเหรอ อย่างนี้ใช่ใช่ป่ะตรงกลางโดนครับ ไม่ตาย เพิ่มพลังโจมตีแล้วบ๊อบ บ๊อบ อือ เฮ้ย
Hey, watch where you're stepping.
อ่ะได้สี่ฮิตนะครับครบครบเต็มๆได้สี่ฮิตนะแล้วก็อัดต่อ แล้วป้อมก็ แตก
An enemy turret has been destroyed.
แล้วเราอาจจะโดนลุมเร็วๆนี้แหละ ก็คูดาวไว้แป๊บเดียวเอง จิ้ว จิ้วมาดิมาดิ ปึ๊บ
Victory streak.
ปักมาเอาไหม เอาไหมเราอ่ะ นี่แน่
An allied hero has been defeated.
นี่แน่ เอาไหมเราอ่ะ
Attack.
เหยียบอีกที กดเลนสบายๆนะครับ Ant-Man ตัวโกง ยังไม่ได้ลองใช้ ulti เลยอะแต่เพื่อนเราก็กินเลนเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเติมล่างไปเคลียร์ creep ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเคลียร์ wave นี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางนะฮะ ปิ้ว
Victory streak.
อันนี้คือเราจะซ่อนแถบ เอช พี ใช่ไหมตอนตัวเล็กเนี่ย เราก็ไม่ตกเป็น
An enemy turret has been destroyed.
เป้านะครับก็เอาไว้ทำประมาณนี้แหละเหมือนหลบไปในตัวนะครับหลบพวกการโจมตีแบบ auto hit
Amazing!
ของฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ก็รอเข้าบ้านได้เลย เล่นสบาย
Retreat.
เพื่อนทำเลนได้แล้วก็สบายใจ
Someone's gonna have ants in their pants.
โอ้ตอนร่างใหญ่ถ้าเราใช้ skill แรกเนี่ยจากที่เป็นตัวเล็กมัน จะพุ่งใส่ใช่ไหม
An enemy turret has been destroyed.
พอเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอ่าเหยียบนะครับมันจะเป็นเหยียบ stun เนาะ
Assemble.
So, we have a plan here, right?
โอ้ติดกำแพงว่ะ ตอนนี้จ่อยๆไป ปึ๊บแล้วก็ skill ใช้ mana น้อยนะครับ skill ของเจ้าตัวนี้ใช้ mana ไม่เยอะมัน attack ไม่ได้เพื่อน ก็ยืนหน้าบ้านขนาดนั้น
I bet I'm
attack อะไรกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โป๊หายไปหนึ่ง
Double K O.
ตีก่อนโอ้ผมตอนนี้ผมกดพลาดเองว่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันโจมตีอย่างนี้เอง ตายไหมตัวนั้นไม่พอนะครับ แล้วก็ไหนฝูงบินจะกลับเข้ามาหาตัวเราเมื่อไหร่เอ่ยยังไม่มามาแล้ว โจมตีไปน้อยนะครับก็เลยได้เลือดน้อยตามไปด้วยนะ เหยียบ
An enemy turret has been destroyed.
ต่อยไม่ทันว่ะฮักตายแน่เลยมึงป้อมตี น่านไงล่ะ
An allied hero has been defeated.
กำจัด จะได้ครับฮักผมช่วยเต็มที่แล้วจริงๆมันช้า เติมเลือดก่อนนะ คือช็อตสุดท้ายคือก่อนมันจะเหยียบเนาะคือเมื่อกี้แองเจิลเขาหนีเข้าไปหลังบ้านได้ก่อนนะครับ ผมยังไม่คล่องจริงๆเราน่าจะกลับเป็นตัวเล็กไปแล้วก็รีบพุ่งเข้าไปไหม
Attack.
Nobody's ready for this!
Legendary!
You've been defeated.
ไม่มีใครมาเติมเลยรับอยู่ตั้งนาน <laughs> หนามากเลยนะ นี่ก็เรานับเวลานานมากเลยนะครับทำไมเพื่อนมันผมเห็นเพื่อนอยู่ตรงกลางไงทำไมเขาเข้ามาเติมมันช้าติดไอซ์แมนเหรอเหมือนจะไอซ์แมนนะครับคนเดียว เออ เพื่อนเราเหมือนจะไปรุมไอซ์ไอซ์แมนอยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละอีกฝั่งจ่าย skill ใส่ผมหมดแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ นี่เป็น Ant-Man ก็มันเป็นตัวแท้งนะครับมันเป็นตัวแท้งต้องเข้าไปตะลุมบอลใน fight ให้เพื่อนก่อนยิ่งอย่างเงี้ยแบบมันแก้คุ้มอยู่นะอีกฝั่งจ่าย skill ใส่เราหมดแล้วนะครับเพื่อนที่ตามมาเล่นทีหลังก็จะเล่นง่ายเล่นสบายหน่อยใช่ไหม เออเมื่อกี้ผมจะลองดูว่าเราจะรับได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเรากลับมามันก็ได้แหละ ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ไม่พี่มึงแม่ง noob มึงเข้าไปตาย ทำไม
An enemy turret has been destroyed.
แต่ก็มีเดี๋ยวคอยดู <laughs> ผมลองดูนะผมอยากลองดูมันหนีได้อยู่แล้วเราแค่เป็นตัวเล็กแล้วพุ่งออกมันก็จบแล้วครับเมื่อกี้เนี้ย <coughs> ปุ๊บ ดูว่าเราจะยันไหวแค่ไหนด้วยการ ulti ไงเมื่อกี้ ulti เคยใช้เต็มๆแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับเข้ามาที่ร่างเราเมื่อไหร่สำหรับ ultimate
Should I get big?
นั่นเป็นสิ่งที่อยากรู้ ยังต้องเดี๋ยวเราต้องหาแบบหาช่องใช้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้ดรสเต็งไปครับ อ๋อฝั่งเรามี mage สองตัวเหรอผมก็เพิ่งจะเห็น
Have I introduced you to my brilliant little...
โอ้ จังหวะนี้แหละ โอ้โหจะโดนใครบ้างไหมเนี่ยกูเนี่ย เหยียบ วับหายไปหนึ่ง โกส
Legendary!
ไม่ทันแดกโกสแน่หรอกเอา ได้เฉยเลยวะ
Double K O.
ผมจะทำไงกับ ulti ผมดีวะมันไม่มีช่องให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ขึ้นบ้านแม่งเลยไหมเดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นบ้านเลยแล้วกัน ไม่ได้ครับเอาเซอร์เทอร์เหอะกันนะ
Attack Surtur!
ผมว่าขึ้นยาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นแมลงบินเร็วนะครับอย่างที่เห็นนะบินเร็วนะ
Hey, watch where you're stepping.
เออ
Retreat.
อือ เฮ้ยอือ อันล่าง อันนู้นอ่ะอยากได้อันนู้นด้วยอ่ะ
Attack Leviathan!
ปุ๊บ บินไป โดดไป อ่า ปักกระทืบปักเป็น knock up นะครับ แล้วก็ cooldown ไวแฮะปัก อึสกลับล่าง ตรงนี้มี Ghost
Someone's gonna have ants in their pants.
นั่นวะเราตาม Ghost ไม่ทันอยู่แล้วนะอ้าวแต่เพื่อนเพื่อปิด กลับไปที่เงาด็อกเตอร์สเต็งดักอยู่ กลับล่างแป๊บตามไม่ทันอดแดกชัวร์ป้าบเซอร์เทอร์เราอยู่ไหนวะโอ้โหไม่มีใครไปคุ้มครองเซอร์เทอร์เลย ตีป้อมได้กันครับเราถ้าอย่างนี้ บุ๊บ
An enemy turret has been destroyed.
เออโพสมาอีก เหยียบ
Legendary!
เฮ้ยโดนจับ นี่แน่จับเหรอ เรียบร้อย
Double K O.
ต่อยนี่แน่นี่แน่ตาย หมด
Triple K O.
สตาร์สตาร์โหลดเก็บหมดเลยว่ะ
Legendary!
damage แล้วมันไม่ทันใจเนาะ
An enemy turret has been destroyed.
อ่าอย่างที่เห็นผมไม่แน่ใจว่าแมลงแมลงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู กันในโหมดฝึกแล้วกันนะ
Attack enemy base.
คือจังหวะแต่ว่าจังหวะนัวๆก็เปิดไปเหอะแมลงมันโจมตี auto อ่ะใช่ไหม ตีบ้านแล้วกัน
An enemy turret has been destroyed.
ปัก เอาดาวก่อนนะดาวไม่เข้าใครออกใคร เนี่ยคือถ้าหลุดมาผมว่ามันก็ควรหยิบมาเล่นนะครับ ตัวมันอย่างที่เห็นมันค่อนข้าง โอ พี อ่ะนะฮะ นี่กัปตันแบบเรากดกัปตันขี้แตกเลยครับกัปตันนี่แบบหัวหัวไม่ขึ้นเลย แล้วอีกสี่คนที่เหลือเพื่อเราชนะด้วยครับเออคือปกติเล่น offlane มันจะประมาณเนี้ย คือ offlane มันเป็นเหมือนการสู้กันหนึ่งหนึ่งนะครับทีนี้ต้องลุ้นเพื่อนที่เหลือสี่คนให้ให้เล่นยังไงก็ได้ไม่แพ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะเออ แล้วกลายเป็นว่าฝั่งเราสี่คนที่เหลือเขาทำดีกว่าสี่คนของฝั่งตรงข้ามนะครับ
You've heard of me, right?
ก็เลย easy เลยนะตอนนี้
Star.
เออเดี๋ยวเราไปเข้าโหมดฝึกดูแล้วกันไหนๆผมก็มาเล่นให้ดูแล้วนี่ผมเล่นครั้งแรกนะเออหยิบมาเล่นครั้งแรกเลยครับมันหลุดอ่ะนะครับมันหลุดแล้วก็เผอิญว่ามันเป็นตัวฟรีนะครับแล้วคือผมสามารถเล่นตัวฟรีได้ด้วยการที่ผมสมัคร วี ไอ พี ไว้นะครับ เออตายไปตัวหนึ่งนะครับตอนที่ลองของอะแหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน skill ก็อย่างที่เห็นน้องเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ปึ๊บ ไหนก็จะไหนแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย Ant-Man เพราะเป็นตัวที่
Hey, I'm Scott.
ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าคนที่ซื้อมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เล่นนะครับปกติมันจะติด
I need
top ban อ่ะมันจะโดนแบนบ่อยมาก เนาะก็ต่อตัวแหละนะครับเออเมื่อกี้คือตัวหนึ่งจะโจมตี damage ก็คือ สี่สิบ คูณกับ เอ ดี นะครับหมายความว่าถ้าเรามีพลังโจมตีเยอะไอ้เจ้ายุงของเราจะกัดแรงด้วยนะครับไอ้เจ้ามดบินหรือว่ายุงเนี่ยนะฮะแล้วก็อ่าแต่ละตัวที่โจมตีก็จะลด speed ของเป้าหมายลงเนาะแล้วก็มีเรื่องของอะไรอีกซ้อนทับสูงสุด สามสิบ อันนี้รู้กันอยู่แล้วอ่ะอยู่นานสิบห้าวิ นะครับมาเจ้าเจ้ายุงของเราเนี่ยจะอยู่อยู่ถึงสิบห้าวิเลยนะครับเมื่อสิ้นสุดจะฟื้นฟู เอช พี ให้ Ant-Man ซึ่งจำนวนที่ฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่มดบินโจมตีนะ แล้วมีอะไรอีกเรื่องของการขยายร่างก็ไม่มีอะไร มันจะมีเรื่องของอ่ะเวลาขยายร่างก็หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแล้วก็คือจะเพิ่ม defense ขึ้นมานะครับทั้งการเวทแล้วก็การอ่าการกายภาพนะครับอย่างละร้อยเลยนะครับเราจะตีช้าลงนะระหว่างนี้เมื่อเคลื่อนที่จะลด speed ศัตรูโดยรอบลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อคือถ้าเราเดินตอนตัวใหญ่เวลามีศัตรูอยู่ข้างๆอ่ะศัตรูจะโดนลด speed ลงด้วยนะครับ การโจมอ่าโจมตีทั่วไปแต่ละครั้งจะลดเวลา cooldown ของ skill Ant-Man ลง สองจุดศูนย์ วิ อ่าก็คือถ้าเราโจมตีก็คือจะลด cooldown ของ skill อื่นเหรอ เออแต่เมื่อกี้จากที่เล่นดูคือ cooldown skill แทบไม่เป็นปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากดใช้ได้เกือบจะตลอด เลยนะสำหรับท่าต่างๆที่เรามีนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าลำแสงยิงตัวเล็กเนี่ยผมใช้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนาะจริงๆมันต้องกะนิดนึง กะอารมณ์แบบว่าพอเรามี passive เนี่ยเราอย่าไปตี creep สุ่มสี่สุ่มห้าถูกไหมเก็บไว้ยิงใส่คนเพราะว่ามันจะเป็นการยิงลำแสงควอนตัมใส่ใช่ไหมพอเขาตัวเล็กเสร็จปั๊บเขาจะโดนเราโจมตีแรงขึ้นน่าจะ combo ประมาณว่ายิงเป็นตัวเล็กเสร็จปั๊บแปลงร่างเป็นยุงบินเข้าใส่แล้วรีบกลับเป็นคนแล้วก็ขยายร่างอัดอะไรประมาณนั้นเหมือนที่แบบเวลาหลายๆคนที่เขาเล่นช่ำๆเขาทำให้ดูนะครับจะประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเช็คกันในโหมดฝึกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับไหนๆคลิปนี้ก็จบไว
I'm Scott. Hey, I'm Scott.
ก็เป็นฮับ
I need
เราไปดูกันนะครับ มันเป็น offlane แหละ เอาไปเล่น support ได้ไหมผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ยังไงก็ควรยืนยืน top มานะ ยืน top จะดูคุ้มสุดเพราะว่ามันกดเลน นะครับ มันจะเป็นตัวที่อย่างที่เห็นเลย มันจะค่อนข้างกดเลน อ่ะ up แค่เลเวลพอปึ๊บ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 
Heroes attack.
ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ อ่า นี้ พุ่งไปข้างหน้าปกติ แล้วพอเราแปลงร่างเป็นยุงปุ๊บ อ่ะ cooldown skill แรกไม่รีเนาะ ปกตินะครับ ก็จะมีเรื่องของการกลับเป็นคน รอตี creep แป๊บหนึ่ง เหยียบเสร็จต่อยปั๊บ cooldown หาย อ๋อ ก็คือร่างตอนที่เราตัวใหญ่นะครับ ถ้าเราโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะลด cooldown ของ skill เหยียบพื้นนะครับ ก็คือ skill แรกตอนที่เราตัวใหญ่นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นยุง แล้วก็ดู skill แรกกันเขาว่าไงคำอธิบาย โจมตีสี่ครั้งรวดและสร้าง damage ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการโจมตีที่มี damage เล็กน้อยนะครับ ในบริเวณด้านหน้า แล้วก็ลำแสงควอนตัมยิงทะลุเนาะเออมันยิงยิงชิ่งนะครับไม่เรียกว่าชิ่งเนี่ยเรียกว่าทะลุอ่ะ
Have I introduced you to my million little friends?
เดี๋ยวรอ cooldown ซิทันไหม ทันไหมทันในสองตัวหลังไหม ปึ๊บ เนี่ยถ้าเราเล็งเหลี่ยมดีเห็นป่ะตัวเล็กคู่เลยนะครับ มันจะยิงทะลุนะครับ ทีนี้ผมว่าน่าจะอ่ามันเป็น skill shot ที่ยิงทะลุ น่าจะตัวเล็กหมดเลยทั้งทั้งอ่าทั้งเส้น แต่เรามาลองดูที่ buff หน่อยถ้าอย่างนั้น มันเป็นการโจมตีไกลอ่ะ ปิ้ว
Hey, watch where you're stepping.
เนี่ยเห็นป่ะ เออ ก็ระยะก็คือไกลกว่าการโจมตีธรรมดาเล็กน้อยนะครับ อะไรอีก บินเข้าไป ต่อย ปึ๊บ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 กลับเสร็จขยาย ตั้มต่อย เอ้ยโดนคว้า เอื้อเอื้อโอ้โหมันคว้าตัวใหญ่ด้วยด้วยมันโคตรเจ๋งเลยว่ะ เหยียบเข้าไป หวด เปิด ulti
You see that?
กลับล่าง ให้ยุงกัด ยุงกัด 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 แปลงร่างเป็น ยุงยุงกัดอยู่
Someone's gonna have ants in their pants.
ยุงกัด ยุงกัด เห็นป่ะ ยุงจะกัดเองนะครับ ที่ผมไม่ได้ตีนะ กัดกัดไม่ตายว่ะ ถ้าเขาอีกตายไหม ไม่ตาย กูตาย อื้อป้อมตี อ่ะ รอยุงกลับเข้ามาล่างเรานะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นเยอะอยู่นะ ขึ้นเยอะอยู่นะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้โจมตีเยอะมากนะ คือคิดว่าถ้าในช็อตนัว fight อ่ะ ยุงของ Ant-Man เนี่ยอันตราย มากเลยนะ damage มันแรงนะ
So, we have a plan here, right?
เห็นเมื่อกี้ฮักโดนจิ้มไหม damage มันก็แรงอยู่นะครับ นี่คือแบบไม่มีของเลยนะ เออ ไม่มีของโจมตีเลยนะครับ แล้วก็ฮักก็ไม่มีของเหมือนกันนั่นแหละนะฮักมีขวามาเล่มนึงนะครับ เออ ก็ damage ก็ประมาณนี้ ทีนี้ต้องกะเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าสิบห้า สิบห้าวิมันก็นานอยู่ ใช่ไหมอ่า ถ้าเราเปิดโหมด skill ไม่จำกัด ลองดูนะครับ เรียกใหม่ปึ๊บ
I bet I know.
มันไม่มีบอกตรงไหนด้วยนะว่ายุงจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ คือเราต้องนับเองเหรอ ใช่ไหม คือมันไม่ได้มีสัญลักษณ์ขึ้นบอกนะครับ ว่ายุงเราจะเข้ามาไม่เข้ามาอะไรยังไงอ่ะ ไม่มีบอก โอ้ฮักตัวแดงกัน passive ได้ด้วย แต่ก็วิ่ง คือจะโจมตีรอบๆให้เองเลยนะสำหรับตัวของอ่า มดบิน อ่ะ มดบินหรือยุง เข้าใจตรงกันนะว่ามันคืออันเดียวกันนะ เออ ฮึบ ปึ๊บข้อเสียก็จังหวะมันจะกักๆนิดนึงนะครับอย่างที่เห็นตอนที่ ตอนที่เราอ่าเราบินเราบินแปลงร่างเป็นยุงอ่ะปึ๊บ ก็เราพุ่งก็ไปเปิดใช่ไหม เราตัวใหญ่เลยไม่ได้เห็นปะ skill โดนปิดอยู่เราจะต้องกดกลับร่างเป็นคนก่อนนะครับเออเราจะต้องกดกลับร่างเป็นคนก่อนนะถึงจะสามารถเล่นได้อย่าเพิ่งตามตี จะทำ combo ปึ๊บไปให้หลุดอย่าตามมึงเลิกตามกูแป๊บ
Have I introduced you to my million little friends?
ดิ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ cooldown นะครับปึ๊บ อ่าแปลงร่างเป็นยุงนะแล้วบินเข้าใส่ใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ะกลับเป็นคนนะขยายร่างตุ้ม อ่า skill แรกยัง cooldown อยู่นะครับต้องต่อยออกไปก่อนทีนึงถึงจะเหยียบได้ปั๊บแล้วก็ต่อยเข้าไปอีก
Watch where you're stepping.
ปั๊บก็จะเหยียบได้ใหม่เห็นป่ะมันจะประมาณนี้นะแล้วก็เหยียบได้ ทีนี้ผมว่า damage ของ skill เหยียบอ่ะมันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ลองดูว่ามันคิดจากอะไรปั๊บ ไม่ยอมสักทีเหอะ อ่าเวลาแอน Ant-Man เวลาบินอยู่กับยุงเนี่ยมันมันไม่ข้ามนะเออไม่ข้ามสิ่งกีดขวางนะครับเผื่อใครสงสัยนะมันไม่เหมือนไอรอนแมนนะเออไม่ข้ามนะครับอย่างที่เห็นติดเนาะ อ่า skill ไม่ จำกัด
Someone's gonna have ants in their pants.
damage ของ skill นี้หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่งร้อยนะครับณตอนนี้ แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ กระทืบล่ะกระทืบหนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยหกนะครับเบากว่านะเบากว่าตอนที่เป็นตอนยังไม่ตัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาไว้กด knock up แต่มันก็ควรกดไหมเออคือเหมือนว่าถ้าเหยียบโดนอ่ะมันก็จะต่อยได้นะครับ กลับดิ เหมือนว่าถ้าเราเหยียบมันลอยไงเราก็จะได้ต่อยฟรีนะครับน่าจะต้อง loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะเออผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนที่ตัวใหญ่ก็ damage แรงมากนะครับอย่างที่เห็น damage แรงมากๆเลย นะครับเพิ่ม damage เท่าไหร่ อ่าเขาได้บอก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเออระหว่างนี้ Ant-Man จะเพิ่ม attack กายภาพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขอบเขตการโจมการโจมตีเนี่ยจะกว้างขึ้นเป็นอย่างมากก็ประมาณนี้นั่นแหละนะครับสำหรับคลิปคลิป Ant-Man เนาะจะเรียกว่าเป็นคลิป คลิปรีวิวได้ไหมอันนี้ไม่ไม่เชิงเพราะว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าตัว concept ของฮีโร่เนี่ยมันก็ ก็จะประมาณนี้นะครับแม้ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเองนะครับแต่ว่าสไตล์การยืน offlane อ่ะมันก็จะคล้ายๆกันหมด นะครับแล้วตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่มันจะตายยากกว่าตัวอื่น
Huh. Should I get big or small?
มันจะซ่าได้เยอะหน่อยเวลา offlane เราเข้าลึกได้เราจะตายยากเวลาโดน gank จาก mid lane ฝั่งตรงข้ามหรือว่าป่าเขาเนี่ยอย่างที่เห็นเราจะตายยากนิดนึงเนาะเอออะไรก็แปลงร่างเป็นยุงเนี่ยมันโดดได้ด้วยไง นะครับแล้วตอนเป็นยุงพวก auto lock skill auto lock มันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เห็นไหมเห็นป้อมตีป่ะป้อมไม่ตีเห็นป่ะเออคือ
Have I introduced you to my million little friends?
ปั๊บเห็นไหมป้อม จะไม่ตีครับเพราะว่าพวก skill ที่มันเป็น auto lock มันจะโจมตีเราตอนตอนที่เป็นยุงไม่ได้มันเลยทำให้ตายยากนิดนึงนะครับคืออีกฝั่งไม่สามารถกดตี auto ใส่เราได้เลยนะครับพวก skill shot ถ้ายิงไม่โดนก็ไม่เจ็บแต่มันจะโดนพวก skill เอ โอ อี แหละนะครับพวก skill วงใหญ่ๆที่พื้นมันจะโดนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะก็น่าจะพอได้บ้านได้บ้างแหละแต่น่าจะได้แบบฮิตเดียวอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะใช้การ blink เข้าไปเพราะว่าถ้าเราจะเก็บมดไม่ออกอะนะ ครับเห็นในฝั่งเลือดน้อยใช่ป่ะ
Hey, watch where you're stepping.
เราอาจจะแบบปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปึ้ม สมมุติว่าเขาเหลือเลือดน้อยๆจะ warp ถูกปะล่ะแล้วก็รีบกลับเป็นคนแปลงร่างเป็นยุงอะไรแบบนี้นะครับต้องฝึกให้ชำนาญนิดนึงผมว่าทำได้นะครับมีสิทธิ์ทำได้อยู่เพราะว่ามันถึก มันน่าจะรับป้อมได้ สองสาม เม็ดอยู่แหละนะครับเออประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะบ่นมาเยอะเลยนะครับก็ยังไงก็ประมาณนี้ แหละนะ ครับสำหรับไอรอนแมนคลิปนี้เห็นมีคนอยากให้เล่นให้ดูเนาะก็มาเล่นให้ดูแล้วแล้วก็เอาจริงๆผมน่าจะไม่ได้ซื้อตัวนี้หรอกเพราะว่ามันโดนแบนบ่อย
Someone's gonna have ants in their pants.
คือถ้าเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราวยังไงผมก็จะไม่ปล่อยให้มันหลุดแบนหรอกนะครับเออถ้าแบบได้คุยกับเพื่อนดีๆนะคือมันจะโดนแบนบ่อยเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะมีมี impact ใน teamfight ที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่เห็นมันตัวใหญ่กระทืบมาปล่อยยุงกัดเนี่ยแบบโอ้โหเอาเรื่องอะตัวเดียวเอาอยู่นะครับอะไรประมาณนั้นอ่า
So, we have a plan here, right?
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนจะเป็นตัวอะไรไว้เดี๋ยวติดตามกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ